สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมยิงปืนที่ตอนแรกผมว่ามันจะเล่นไม่ได้ แต่พอผมจะเล่น เอ้ยพอถ่ายปุ๊บมัน จะเล่นได้ก็แล้วก็ ขออภัย ในเสียงพัดลม และเสียงต่างๆที่ไม่ควรจะอยู่ โอเค กดเล่นกันเลย มันแน่นอน วันนี้เราจะมาโชว์ โชว์เซียนเหมือนเรียนมา อะไรนะสองพันสิบเจ็ดเฉยเปยเลยยังไม่ถึง สองพันสิบเจ็ดเลยนะเฟ้ย ไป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  เปลี่ยน มามามา อันนี้ปืนกลหลอกเหรอ อะไรวะ โอเคโอเค ดักซุ่มเลย โอเคปืนลั่น แต่เรายังคง โอ้ยจุดจุดจุด สี่ตัว แล้วเลือดหิวเลือดหิวโอ้ยหิวไม่ได้นะ โอ้โหชิบหายเนะ เออ กดไปดิไปเร็ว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 ก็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  เฮ้ย แยกทางกัน เฮ้ยคนจะล็อกไอ้นี่ไอ้นี่ เอ้ยปืนลั่นยิงไม่โดนเลยอะไรวะ อืมอืมอืม double kill เลย double kill เลยนี่ อืมไปเลยน้องเราเฮ้ยอืมพี่ไม่ไปแล้วน้อง ชิบ ไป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 เร็วเร็วเร็ว รีบกดดิเอาไม่กดอีกอะไรวะไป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  นี่จะกลายเป็นเกมมิ่งหัวร้อนแล้วเนี่ย ไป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  เป็นกระสุนรอเลย เย่ชนะแล้ว ยังยิงอะไรอีกเหรออีกเจ้านี่นี่หน้ากระเทือนถึงนะเอ๊ะ ไปไม่ได้ อะไรอ่ะไปดิ ไปดิ เฮ้ยเนี่ย ค้าง ค้างเฉยเลย โอเค เดี๋ยว ค้างโอ้ย อัดไม่เกินหกนาทีนะครับ อาจจะเบิร์ดจะบีจะบีจะบูจะบี แล้วสอนไรนักหนาวง บลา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  ยืนยัน กดย้อนกดอุปกรณ์อ้อ เขาจะ ติดตั้ง สู้ โอเคไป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  เบื่อ เริ่มรออะไรครับ เกิดมืด ผมจะอัดถึงแค่เก้านาที อืมอืมเกิดมาก็ซ่าไม่เข้าเรื่อง อะไรวะกด ไป เอ้ยเอ้ยจะตายแล้วเฮ้ย เฮ้ยเลือดเหลือสี่สิบห้า ด้วยตาย อ๋อเหนือเทพแล้วครับ ท่านขาดการเชื่อมต่อแล้ว อะไรวะ ไม่นองเขตขาดการเชื่อมต่อ อืม ไป เราอืมอืมอืม อืมยิงเป้ายิงเป้า เป้าแตกเป้าแตกเป้าแตก ยืนนิ่งว่า อืมยืนนิ่ง ยืนนิ่งชนะแล้ว เป็นงานละมั้ง ฮะเราฆ่าได้ยี่สิบตัว ยังไม่สองพันสิบเจ็ดแล้วนะครับ อะไรอะไรเอ่ยอะไรอุปกรณ์อุปกรณ์ กดไปแล้วนี่ ติดตั้ง ต่อสู้ต้องไปต่อสู้ใหม่ ป๊าด โอ้ด่านนี้ยาก โอ้นะ เราได้เป็นฝ่ายร้ายโอ้ไม่ โอ้ไม่ไม่ฝ่ายดีฝ่ายดี โอเค แจ๊ะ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 ทุกคนต้องแจ๊ะแจ๊ะเอาไว้ แล้วสายเดี่ยวเอ้ยไม่ เดี่ยวตรงไหนวะนั่นอะ โอเคโอเคด่านนี้ผมเคยเล่น โอเคแล้วเรากดกดย่ออะ มันจะไม่มีคนเห็นเราแน่นอน ช้าช้า ช้า นั่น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  อย่าบอกนะผมได้อยู่ เอ้าผมได้อยู่ฝ่ายแดงเฉยเลยครับ ไรเว้ย แล้วก็จะได้อยู่ฝ่ายน้ำเงินแท้ๆ ตอนนี้มันหากันยากมากเลยนะครับ เล็งได้เลยเหรอ แม่งเสียดายนะครับเกมนี้เล็งไม่ได้แต่ก็มัน มันอยู่ในระดับหนึ่ง โอ้ยปืนลั่นปืนลั่น ปืนมันลั่นแล้วมันเด้งขึ้นไปข้างบน โอเคแล้วข้าได้หกตัว เอาปืนหมด เออเออเออตาย พวกมันฆ่าได้แค่สี่ตัวเราฆ่าได้แปดตัวแล้วนะ โอเคโอเคไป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  เร็ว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 ค้างค้างเน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดี ให้แชะ ทุกคนต้องหัด เงียบๆเอาไว้จะแจ๊ะ สิบตัวเหลืออีกสิบตัว สิบตัวเหลืออีกสิบตัวทุกคนอาจจะงงว่าสิบตัวหรือทำไมเหลืออีกสิบตัว สิบตัวเหลืออีกสิบตัวมันแปลกไหม ผมว่าไม่แปลกนะสิบตัวเหลืออีกสิบตัว งำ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 ไปเลยน้องเปล่า ไม่บ้าอืมตรงนี้ไม่มีใคร เฮ้ยเจ๊อ่ะนั่นนั่นนั่น เมื่อกี้ใครเห็น อืมผมแดง ใครวะ เก็บจวง เจ็บจุงอ่ะ เราสิบสาม โอ้ยโอ้ยรักรัก โอ้เจ๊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  อ๋อฟัง เพื่อนเรานี่เอง เฮ้ยเพื่อน อ๋อเพื่อนเราเนาะ อ๋อเช้า เหลืออีกหกตัวเอง นี่ เหลืออีกห้าตัวก็จะชนะ มันเกิดตรงนี้นี่เอง ช่างกล้าบุกมาถึงฐาน เหลือสามตัว สามตัว เอ้ยใครฆ่าเพื่อนเรา งงเว้ย เอาเรื่องตามนี้จบก็จบคลิปเลยนะครับ หายไปไหนหมดละ ผมจะไปบุกฐานของมัน มันไม่มีใครตายเลยหรอ เออใช่ยังไม่มีใครตาย เอ้า ฆ่าได้ไง เอ้าชนะละเฮ้ย โอเคขอจบคลิปเพียง